สวัสดีครับอยู่ช่องของพีคแล้วนะครับวันนี้ผมเอารถ7ที่นั่งนะครับเป็นรถ PPV ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะฮะมารีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับเผื่อว่ามีใครกำลังมองหาอยู่นะครับ รถ7ที่นั่งที่ราคาประหยัด สมรรถนะดีๆนะครับต้อง เป็นตัว Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2014 จดปี 2015 นะครับเป็นหน้าพนม นะเป็นเครื่อง V6 3,000 เบนซินนะฮะขับ 2 ตัวนี้ติดตั้งแก๊ส LPG ให้แล้วนะครับ นะ ราคาเปิดไว้ 499,000 บาทนะปี 2014.15 นะครับไมล์วิ่งมาแล้ว 190,000 โลนะครับ ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับ ตัวเครื่อง 3,000 V6 ติดแก๊สให้แล้วนะครับเป็น 2 ระบบคือเบนซินนะตัวนี้ได้ดิสเบรก4ล้อนะครับว่า มีระบบ V4 เข้ามาแล้ว นะครับ เป็นหน้าพนมนะฮะสีน้ำเงินนะครับสวยๆเลยนะครับแม็กขอบ 17นะยาง Bridgestone นะครับดอกยาง สภาพสวย นะขอบ 17นะฮะตัวนี้นะครับ ดิสเบรกเนี่ยตัวนี้จะได้มาทั้ง4ล้อแล้วนะครับ มีระบบ V4 มาแล้วนะฮะโฉมนี้ก็ถือว่าครบครันนะครับสำหรับระบบ ช่วงล่างนะครับใครที่หาอยู่นะครับก็ ลองทักเข้ามานะครับตัวนี้ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับกับปี 2014.15 นะ V6 นะฮะ ติดตั้งแก๊ส LPG นะครับเป็นถังโดนัทนะฮะถังโดนัทเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงล่างดีนะครับเครื่องยนต์ดีนะฮะ อัตราเร่งก็ดีเพราะว่าเป็นตัว V6 นะแต่ว่าติดตั้งแก๊สก็เป็นตัวที่เขานิยมนะเอาไปติดแก๊สเพราะว่าตัว V6 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ กินน้ำมันนะฮะถ้าพูดตามหลัก นะแต่พอว่าติดตั้งแก๊สเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าประหยัด และก็ได้อัตราเร่งที่ดีนะครับเพราะเครื่องยนต์เป็นเครื่องใหญ่ นะฮะ เป็น7ที่นั่งนะครับนะในเรื่องของออปชันเนี่ยค่อนข้างจะครบเลยนะครับอย่างคันนี้นะครับก็ได้กล้องหลังนะฮะกล้องหลังมาเซ็นเซอร์หลังมา4จุดนะครับ นี่เลยนะฮะ โครงสร้างสวยนะตัวนี้นะครับ น็อตนี่ไม่ขยับนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะฮะ สีน้ำเงินของมิตซู นะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ด้านบนนะครับแอร์ด้านบนแล้วก็มีจอกลาง นะเบาะเนี่ยถ้าหน้าพนมเนี่ยมันจะได้เบาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะสีดำนะครับ นะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะ มานี้นะครับเป็น7ที่นั่งนะฮะ7ที่นั่ง นะ ช่วงล่าง firm นะครับสำหรับปาเจโร่นะเดิมๆเนี่ยก็ถือว่าหาตัวจับยากนะครับ นะประมาณนี้นะครับกว้างนะกว้างนะครับ7ที่นั่งนั่งได้จริงนะครับ เป็นรถที่สมรรถนะดีอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ พูดง่ายๆว่า7ที่นั่งราคาไม่ถึง 500,000 เนี่ยก็ถือว่า หายากนะครับแล้วก็ปีประมาณ 2010 ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยปี 2014.15 นะฮะ นะ เลเบลต่างๆอยู่ครบนะฮะ มิตซูเนี่ยนะฮะถ้าโฉมนี้มันจะมีเลเบลอยู่ตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็มอกอยู่หน้าห้องเครื่องนะครับวันนี้พวงมาลัยก็เป็น multi นะครับคุย cruise control นะฮะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้แล้วก็ปรับระดับไฟ ออโต้ปรับระดับไฟสูงต่ำนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวปรับอยู่นะคะ ตัดแสงก็ออโต้นะครับ นะ พวกแผงประตูต่างๆเนี่ยก็มีบุหนังมี หุ้ม ทำลายเหมือนลาย Kevlar นะครับประมาณนี้นะครับ นะพวกฐานเกียร์ต่างๆแต่ตัวเบนซินเนี่ย นะตัว V6 เนี่ยนะครับอัตราเร่งมันดีนะครับเพราะว่าเครื่องมันใหญ่นะแต่ตัวนี้ก็ประหยัดเพราะว่า เขาติดตั้งแก๊สมาให้นะครับ นะใครที่อยากได้นะครับตัวนี้นะครับราคา จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะลูกค้านะครับฟรีดาวน์ได้นะตัวนี้นะครับ rate ผ่อนก็ 8,000 ขึ้นไปนะครับ 8,000 9,000 อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ตัวนี้ราคาไม่ถึง 500,000 นะ 490,000 นะครับ 499,000 บาทเนี่ยนะครับสภาพสวยๆโครงสร้างดีๆแบบนี้นะถ้าใครสนใจก็ลองโทรเข้ามาครับปี 2014.15 นะครับได้ B ด้วยนะครับ นะวิ่งรับส่งคนได้ นะฮะ ใครที่คอนแทคงานก็วิ่งงานได้อยู่นะครับเพราะว่าปีมัน ไม่ค่อยลึกมากนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของโครงสร้างเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูเองนะครับเพราะว่าเนี่ย ที่ผมดูให้เบื้องต้นเนี่ยถือว่าโครงสร้างตัวนี้มันได้เดิมมากๆเลยนะครับ หน้าหลังเดิมนะฮะหน้าหลังเดิมไม่มีแกะไม่มีขันนะเนี่ยนะครับมกอะไรอยู่ครบฝาเดิมๆเลย นะฮะห้องเครื่องก็สะอาดนะครับ นะ V6 ไมเวกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบนซินนะครับ ติดตั้งแก๊ส LPG นะใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับสวยๆ นะตัวนี้ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใครอยากได้ไว้ใช้งานนะครับสำหรับรถ7ที่นั่งราคาย่อมเยาเนี่ยก็แนะนำตัวนี้นะครับ และใครที่ ชอบรถที่ใช้น้ำมันเบนซินนะแล้วก็ติดตั้งแก๊ส LPG ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยแหละนะครับได้ขนาดของรถนะครับได้ช่วงล่างสมรรถนะของรถนะได้ที่นั่งภายใน ได้ทรงของรถด้วยแล้วก็ราคานะฮะราคาพิเศษนะครับ 499,000 บาทเท่านั้นเองไม่แพงนะสำหรับ7ที่นั่งนะครับ นะตัวนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับรถสวยจริงนะฮะ ข้าง หน้าหลังเดิมนะตัวนี้ผมก็รับประกันให้เลย นะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับใครต้องการผ่อนก็ผ่อนได้ใคร อยากซื้อสดก็จัดไปคุ้มค่าคุ้มค่าใช้กันยาวๆนะครับ นะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ